สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทำชาบูน้ำดำกินกัน ทำง่ายๆสไตล์ครัวสนาม เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมและไปลงมือทำกันเลยครับ เริ่มด้วยการทำน้ำซุปชาบูนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป 600 ml นะครับ และตามด้วยหัวเชื้อชาบูน้ำดำซุปเข้มข้นขวดนี้เลยนะครับ ของมิสเตอร์เคกิมจินะครับ ใส่ลงไปตามชอบเลยครับ ใส่หัวเชื้อชาบูน้ำดำลงไปแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ แค่ขวดเดียวนะครับ ก็เอาอยู่ง่ายสะดวกสบายมากๆครับ แถมรสชาติก็อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวเชื้อชาบูน้ำดำขวดนี้นะครับ สามารถจิ้มได้ที่ตะกร้าเหลืองเลยนะครับ แล้วเราจะรอให้น้ำชาบูของเราเดือดก่อนนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นหมูนะครับ สามารถใส่ได้ตามชอบได้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำชาบูของเราก็เดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่ผักใส่หมูลงไปเลยครับ ใส่ผักใส่หมูเสร็จแล้วนะครับ เราจะรอให้ทุกอย่างสุกดีนะครับ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ ชาบูน้ำดำสไตล์ครัวสนามนะครับ ทำง่ายสะดวกอร่อยมากๆ ในส่วนของน้ำซุปชาบูดำของเรานะครับ จะมีความอร่อยกลมกล่อมถูกปากเพื่อนๆแน่นอนครับ เห็นไหมล่ะครับ ง่ายและสะดวกแบบนี้เพื่อนๆต้องมีติดบ้านไว้แล้วครับ หัวเชื้อชาบูน้ำดำซุปเข้มข้นจากมิสเตอร์เคกิมจิขวดนี้เลยครับ บอกเลยของเขาหอมอร่อยกลมกล่อมมากๆ ก็ลองไปทำกินกันดูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้